ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค อี พี สาม อี พี สาม คือต่อเนื่องเลยกับ อี พี ที่แล้วก็คือเหมือนกับปู่
ใช่ ใช่ ปู่มาขอให้ ถ ถังซานไปเรียน
ก็คือเหมือนปู่มาเล่า เหมือนมาเล่าให้พ่อฟังนั่นแหละเนาะว่าถังซานเขามีวิญญาณยุทธตัวนี้ตัวนี้นะ
อา ยุทธสมบูรณ์เออ
แล้วพอตอนแรกอะ พอพ่อรู้ว่าเป็นแบบย่าเงินคาม พ่อก็บอกว่าไม่
อืม
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปเรียน
ใช่
อืม ไม่ให้ไปยังไงก็ไม่ให้ไป อะไรเงี้ย แล้วน้องก็น่ารักเนาะ น้องก็เชื่อฟังพ่อมากเลยนะ
อือใช
ถัง่ซานอะ พ่อว่าไงก็ว่างั้นน่ะ
อืม แล้วเวลาเหมือนกับเวลาผู้ใหญ่บ้านพูด อะไรงี้ เขาก็เหมือนกับเชื่อฟังผู้ใหญ่บ้านด้วยนะก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ต่อต้านไม่ได้อะไรก็แบบ
อันนั่นนี่นะเออเหมือนกับฟังไว้ อะไรเงี้ย
เออเป็นเหมือนเป็นเด็กมามีมารยาทเลยอะ
เออเด็กดีมากเออ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็บ่นให้พ่อนะว่า เออทำไมแบบไม่ให้ลูกอันนี้
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แกคงเอ็นดูถังซานมากอะ แล้วก็หลังจากที่เหมือนพอผู้ใหญ่บ้านกลับไปแล้วอะ
อืม
แกก็เลยเหมือนน้องก็เลยเหมือน
ขอดู
เออ แกขอดู แล้วน้องก็ให้ดูว่ามีหญ้าจริงๆ
อืม อืม
แล้วแกก็แบบเหมือนกับ เออ แกก็เดินไปเลยในห้อง
ใช่
แล้วทีนี้น้องก็เลยว่า แต่ที่จริงแล้วอะน้องมีอีกอันหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือค้อน
อ๋อ หรือว่าตอน ตอนที่เขาขึ้นให้ดูอะ เห็นไหม ที่ภาพที่พ่อคิดอะ ตอนนั้นน่ะ พ่อไม่แน่ใจว่า คือลูกตัวเองหรือเปล่าที่ยื่นให้ยื่นให้
ใช่
ไม่รู้เลยว่าเป็นลูกตัวเองไง
เพราะว่าคน คือเรา เราก็พอรู้แหละว่าผู้หญิงคน คนที่อยู่ในความคิดน่ะ คือ คือ คือเมียแกนั่นแหละ คือคือภรรยาของแกที่ทำหญ้าขึ้นไปอะ
ใช่ อืม อา
ซึ่งหญ้าก็คือเหมือนของแม่ เหมือนเหมือนของ
ใช่
ของ ของแม่ถังซาน คนนั้นจะเป็น คนนั้นน่าจะเป็นแม่ถังซานแหละ
ใช่
แล้วก็แกอาจจะ เหมือนเขาไม่รู้ว่าแก
แกอาจจะไปท่องยุทธภพ แล้วแกไม่รู้ว่าเมียท้องหรือเปล่า
แล้วแกอาจ เออ หรือแกอาจจะคิดว่าลูกคนนั้น เด็กที่เอามาให้อะ เป็นเป็นไม่ใช่ลูกของแก
ไม่ใช่ อืม แค่ฝากไว้เฉย
ฝาก
ๆ
ยังไงวะ
อืม
งง คือย่ามันสามารถใครก็มีได้ แกก็เลยอาจจะคิดว่ามีย่าเหมือนกันกับ กับเมียแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดเป็นลูกของเมียด้วยแหละ อาจจะไม่คิด
อาใช่
ไม่ไม่ใช่ลูกของเมีย ไม่ใช่ลูกของตัวเอง
ใช่ เพราะอาจจะแบบว่าเมียก็เมียจริง ๆ นั่นแหละแต่
อืม
ระหว่างนั้นที่เมียท้องอาจจะไปฝึก ไปท่องยุทธภพอยู่
อ๋อ เต็งหมายถึงว่าเต็งคิด่ว่า
ใช
แกคิดว่าแก เมียแกไป ไปมีอะไรกับคนอื่นเหรอ?
ไม่ อาจจะไม่รู้ด้วยว่าเป็น เป็นลูกตัวเอง อะไรเงี้ยอาจจะไปท่องยุทธภพมาแล้วมาช่วยปุ๊บ
อา
แล้วเมียก็เลยฝากลูกมา เลยไม่รู้ว่าลูกตัวเอง อะไรเงี้ย เข้าใจไหม
<chuckles> โอเค
เออ
หรือเหมือน หมายถึงว่าอยู่ ๆ พอโผล่มาจากช่องยุทธภพก็เจอเหตุการณ์นั้นเลย
ใช่ ก็อาจจะเจอเหตุการณ์นั้น
เหตุการณ์ที่มีคนมา มาบุก
เออ แล้ว แล้วเมียก็มีลูกแล้วอะไรงี้หรือเปล่า
อื
เพราะมันจะไม่เมกเซนส์ไง
ม
อ้าว อยู่ดี ๆ อ้าว ไม่รู้ว่าเจ้าของมีลูก ถ้าอยู่ด้วยกันตลอดมันจะยังไงอะ ว่าไม่ ใช่ไหมล่ะ
อืม อือ
ถูกไหม
ใช่ๆ
ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย อ้าว อยู่ดี ๆ เมียท้อง อ้าว เมียออกลูกมา อ้าว ไม่รู้ อ้าว ไม่ใช่เมีย
ก็คือเต็ง เต็งคิดว่า
อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เด็กคนนั้นน่ะ แกคิดว่าไม่ใช่ลูกของแกและเมีย
ใช่
อ่า หมายถึงว่าเมีย อยู่ ๆ เมียก็แบบฝากเด็กคนนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยเมีย
ใช่
เมียไม่ได้สั่งเสียด้วยซ้ำว่าเป็น เป็นลูกตัวเองไหม
เออ
อะไรอย่างงี้เหรอ
อืม แล้วก็สังเกตไหมที่แกยิงหญ้าขึ้นฟ้า
อืม อืมๆ
อาจจะเป็นทางเชื่อมต่ออะไรหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
เออ บอกว่าเจ้าอย่าไปอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ ตอนยิงขึ้นฟ้าน่ะ อาจจะเป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อระหว่าง
อือ ๆๆ
สอง โลกหรือเปล่า
อืม
เพราะไม่งั้นไม่มีเหตุผลต้องยิงขึ้นฟ้าไหม
อืมๆ
ยิงขึ้นฟ้าทำไม ใช่ไหมล่ะ อืม
ยิงเพราะว่าอยากทำเกราะหรือเปล่า?
ไม่แน่ใจ
ยิงงี้แล้วมันก็จะเป็นเกราะ อย่างเงี้ย แล้วก็ป้องกันเขาไง
เขาว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับบนฟ้าแหละ
อา
อา
ใช่ น่าจะมีอะไร
อืม
<chuckles>
แล้วก็ แล้วสุดท้ายพ่อค่อยมาแน่ใจว่าเป็นลูกตัวเอง เห็นไหม ค่อยกอด กอดครั้งแรกอะ
เออใช่ๆ
คิดดูสิ แสดงว่าตั้งแต่เด็กจนโตอะ
ไม่เคยกอด
ไม่คิดเลยว่าเป็นลูกตัวเอง
โอ้ แล้วก็เลี้ยงไปเหมือนแบบเลี้ยงลูกลวกอะ เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบ
ใช่เออไม่ได้ดูแลไม่นั่นนี่
ไม่ได้ดูแลจิตใจ ไม่ได้แบบเอ็นดูอะไร
ใช่
คือ แต่น้องก็คือน่ารักกับพ่อตลอด ก็คือทำกับข้าวให้
ใช่
ดูแลทุกอย่าง
อา จนสุดท้ายได้มาคิดว่า เออ เป็นลูกตัวเองแล้วไง อยากให้ลูกแบบ
ได้สิ่งดี ๆหรือว่า
ใช่สิ่งดี
อาจจะ เขาอาจจะ หนึ่ง เขาอาจจะช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า
ๆอืม
ในเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น่าจะเป็นประมาณนั้นว่ะ ทางเดียวที่เขาคิดได้นะ
อืม
ก็คืองั้นแหละ พ่อไปท่องยุทธภพแล้ว แล้วไม่รู้ว่าเมียท้อง
อืม
อืม กลับมา ลูกตัวเองนั่นแหละที่เอามาน่ะ
อืม
แต่เมียก็ไม่บอกอะไร เมียก็ไปก่อน
ยังไม่มีโอกาสได้ จังหวะได้บอกใช่ไหมอืม
ใช่ได้สั่งเสียใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่าเมียเป็นยังไงนะตอนนี้ คือเขาก็เขา
เนาะ
เขาก็ตัดภาพให้แค่ทำเกราะป้องกัน
อืมใช่
แล้วก็มีดาบมีอะไร
เออ
แล้วแก แล้วก็มาเห็นปัจจุบันเลยว่าแกอยู่คนเดียว
อืม
เมียก็ไม่รู้ไปไหน
เนาะ
อืม ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงใน
โอ้
ในอนิเมะ เพราะว่า
ใช่
เราจะลืมเวอร์ชันซีรีส์ไปเลย เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันเลยอะ เนื้อหาเนื้อเรื่องอะ
เออ
<chuckles>
ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ คือบาง บาง บางการเรียกอะเราก็อาจจะเรียกไม่ถูกนะทุกคนเราก็งงๆอยู่ในในแบบ
เนาะ ตอนแรกเขาไม่เรียกว่าถังซาน เขาไม่เรียกว่าเสี่ยวซาน เขาเรียกว่าโย โยซานอะไรเนี่ย
ไม่เสี่ยวซานอะคือเป็นคำเสี่ยวคำว่าเสี่ยวคือใช่มันไม่ใช่ชื่อแต่
ว่าน้อง อืมนั่นแหละ
อืม
แต่มันเหมือนกับไม่ใช่คำว่าเสี่ยวนะตอนแรกนะ ที่มาเคาะประตูบ้านแล้วเรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าน้องชื่อถังซานสมมตินะมันสามารถเรียกมันมันสามารถเรียกว่าเสี่ยวซานได้
อา ก็เรียกได้นั่นแหละ แต่ทำไมเขา เขา ตอนแรกเขาไม่เรียกว่าเสี่ยวซานไง เธอเข้าใจฉันไหม
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรซาน ๆ นี่แหละ
อ๋อโอเค
เออ ไม่ได้เรียกว่าถัง เข้าใจไหม
อ่าเข้าใจ
เออ นั่นแหละ
โยซานอะไรสักอย่าง
เออ โยซานอะไรสักอย่าง เขาเลยว่า เออ อืม
โอเคประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ
เนาะ
อี พี หนึ่งถึงสาม เดี๋ยวเรารอลุ้น
อืม
อี พี ต่อไปนะคะยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรา
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิก แล้วก็กด Super Thanks ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเจอกัน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ